สวัสดีค่ะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของพระอาทิตย์ตกดินมาฝากกันนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา ติ๊กตอก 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 5 โมง 5 โมงแลง <laughs> 5 โมงแลงเด้อค่ะเด้อ 5 โมง 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ ที่ข่อยเหยียบยืนอยู่ตอนนี้ก็เป็นทะเลนะคะ ทะเล เดี๋ยวข่อยสิไปหัดขับรถ คือจั่งรถคันนั้นมันขับมานั่น เห็นบ่ เพราะว่าเขาเกตให้อันรถขับไปได้ทั้งพุ้นนะ กลางทะเลเลยนี่ กลางทะเล กลางแม่น้ำนะคะ หนาวลม แต่ว่าแดดดีมาก คนหลาย คนเขามาสกีกัน เขามาสกี เขามาเล่นกัน ช่วงนี้เขาอยู่ในช่วงฮอลิเดย์นะคะ ช่วงฮอลิเดย์ บริษัทหลายๆ ต่างๆ เขาอยู่ในช่วงฮอลิเดย์กันตอนนี้นะคะ โอ้ย งามหลายจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆ ทางพุ้นก็เป็นโรงงานอีหยังบ่รู้ อ้วนพามาหัดขับรถพี่น้อง มาหัดขับกลางทะเลนี่ล่ะ มันจั่งสิบ่ได้ไปเสี่ยง ไปตำกับผู้อื่น <laughs> เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดเนาะ เบิ่ง ปวดเยี่ยวจ้า ปวดเยี่ยว มายามใดปวดเยี่ยว อากาศมันเย็นพี่น้อง <laughs> อากาศมันเย็น มันเฮ็ดให้ข่อยปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวบ่อย อุ้ย เบิ่งแม่น้ำเนี่ยนี่ เป็นน้ำแข็งเบิดเลย หิมะเนาะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ สวยงามมากมาย โอ้ย พระอาทิตย์ก็ได้ ขออภัยนะคะเด้อ ขอไล่ตั้งจักโบกก่อน โอ้ย สวยงามอลังการ โอ้นะ เบย พี่น้อง งามหลาย เก็บรูปภาพไปฝากพี่น้องชาวเฟซบุ๊ก ทางนี้ลมแฮง โอ้ย เสียงลม สวยๆ ค่ะ สวยๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหัดขับรถกันเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โอเค สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมกัน บ๊ายบายค่ะ